สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาชวนทุกคนตั้งเป้าหมายเกษียณอายุด้วยตัวเองกันนะครับ สองนาทีก็เสร็จนะครับ เป้าเกษียณเป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ วันหนึ่งเราก็ต้องแก่ ตอนแก่ยังต้องใช้เงินอยู่นะครับ ดังนั้นอย่างน้อยเราควรรู้นะครับว่าเราต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ วันนั้นจะได้มีเพียงพอเนาะนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เราต้องใช้จินตนาการกันก่อนว่าวันเมื่อวันเกษียณมาถึงเนี่ยเราจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่คนเนาะไม่เท่ากันนะครับ สมมติผมไปได้เลข สองหมื่น ด้วยกันแล้วกันนะครับ สองหมื่น บาท เราต้องเอาไปประเมินต่อในขั้นที่สองว่าจากวันนี้จนถึงวันที่เราแก่ครับของมันจะแพงขึ้นอีกเยอะจากเงินเฟ้อดังนั้นเราจะต้องคูณตัวคูณเงินเฟ้อเข้าไปผมเตรียมมาให้แล้วนะครับตัวคูณเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ว่าอีกกี่ปีเราจะเกษียณนะครับถ้าใครอีก สิบถึงสิบห้า ปีเกษียณก็ให้คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ถ้าใครอีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีเกษียณก็ให้คูณด้วย สอง ถ้าใครที่อีก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเกษียณก็ให้คูณด้วย สองจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า เนาะอ่าผมขอใช้อายุตัวเองแล้วกันผมอายุ สี่สิบ นะครับประมาณอีก ยี่สิบ ปีจะเกษียณก็ให้คูณด้วย สอง ใช่ไหมครับแปลว่า สองหมื่น บาทวันนี้คูณ สอง เข้าไปก็จะกลายเป็น สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทคือค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะวันที่เกษียณ นะครับพอเราได้ สี่หมื่น บาทให้ทำขั้นที่สามต่อครับคือแล้วเราคิดว่าจะอยู่กี่ปีนะครับหลังเกษียณสมมุติแล้วกันว่าผมตีว่าผมอยู่จาก หกสิบ ถึงสัก แปดสิบ แล้วก็ตายนะครับประมาณ ยี่สิบ ปี ถ้าเดือนหนึ่งเมื่อกี้คือ สี่หมื่น ใช่ไหมนะครับหลังจากแปลงเงินเฟ้อแล้ว สี่หมื่น คูณ สิบสอง ก็ปีหนึ่ง สี่แสนแปด นะครับถ้า ยี่สิบ ปีเป็นเท่าไหร่ก็เอา สี่แสนแปด นะครับคูณไป ยี่สิบ ปี ก็จะได้มาประมาณสัก เก้าล้านหก นะครับหรือปัดกลมๆก็ สิบ ล้านนะครับอันนี้ก็จะได้เป้าเกษียณแบบคร่าวๆนะครับที่เราไปใช้ทำงานหรือใช้วางแผนใช้เตรียมตัวต่อได้นะครับแต่ว่าก็ต้องโน้ตไว้นิดนึงเนาะมันเป็นการคิดอย่างง่ายนะครับถ้าหลังเกษียณใครจะไปเที่ยวต่างประเทศใครจะใช้ชีวิตที่สุขสบายหรือว่าอยากเผื่อค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้มากขึ้นนะครับมันก็จะมากกว่านี้แต่อย่างน้อยเราควรจะมีเป้านี้เป็นเบื้องต้นนะครับ